แมว
โอ้ยแมว ไปแน่เลยอะโอเค ช่วยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้าไทดัสมาอยู่นี่เองอะนี่รู้ไหมอะ you อะ baby boss ของฉัน นี่รู้ไหม you อะจะต้องไปดูแลชาเลตนะ you อะจะต้องไปดูแลชาเลตนะ you อะจะต้องไปดูแลชาเลตนะ โอ้ อะไรนะฮะ อืมแม่จำไม่ได้อะว่าวันนี้วันอะไรอะไทดัสวันอะไรอะบอกแม่หน่อยสิ งั้นอะเดี๋ยวแม่ไปดูปฏิทินก็ได้ไม่ยอมบอกแม่ใช่ไหมลูก โอ้ยเจ้า Boss เฮ้ย โอ้ my god ไทดัส รู้แล้วแม่จำได้แล้วก็วันนี้วันครบรอบเฉลิมฉลองไทดัสเดินได้หนึ่งเดือนในรอบเดือนนั่นแหละเอ้าแล้วจะให้แม่ทำไงอ่ะ
นี่นี่
โอ้โห ให้แม่เป็นคนรับใช้เหรอ
ชิคกี้พา
อ้าวเออเออนี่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 เธอมาหาฉันเลยเธอต้องเป็นกับฉันนี่แหละโอ้ยนั่งบน
ว้าย
ได้
ทำไมเนี่ยเป็นอะไร
ก็วันนี้วันครบรอบเฉลิมฉลองไทดัสเดินได้ในรอบเดือนไงเนี่ย
โอ๊ย เฮ้ยจริงด้วยเห็นไหมไทดัสจำได้ไหมเนี่ย
โอ้ไทดัสตอนที่ลูกอ่ะเพิ่งจะเดินได้อ่ะลูกอ่ะชอบเดินจะตายแล้วตอนนี้
โอ้ย
อะไรเหรอ
จะให้ฉันทำอะไร
No.
เธอ
นก
เขาให้เธออ่ะไปจับนกให้
ไม่ใช่แค่เธอแล้วล่ะเธอด้วยแหละตอนนี้เธอเป็นแม่ฉันน่ะเป็นใครก็ไม่รู้อะดูเหมือนว่าเธอให้ฉันเป็นคนรับใช้เลยเนี่ย
ก็เขาให้เราอ่ะเป็นคนรับใช้
โอเคงั้นน่ะเล่นก็ได้ งั้นน่ะถวายบังคมฝ่าบาท
ฉันจะต้องเป็นขี้ข้าลูกอีกแล้วเหรอ
เอาอะไรคะ
เอาอะไรคะ เธอนางหิวหรือเปล่าวะโอเคงั้นอะฉันว่านะลองไปเอาลูกอมให้มันดิแบบจุบปะจุบอะไรเงี้ย
นี่นี่
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะนายท่าน
เธอฉันแกน้ำลาย
ชอบไหมคะ อ้าว
เหมือนในท่านจะช ชอบนะ
ใช่
แต่ถ้าบอกว่าถ้าเราบริการทุกระดับประทับใจอ่ะนางจะให้ หนึ่งถึงห้า ดาว ดูกันว่าเราจะได้กี่ดาวในรอบนี้อ้าวตื่นเต้นอ่ะ
เออ
กี่ดาวคะ
เย้ อุ้ยเธอฉันว่านายท่านอ่ะชอบนะ
ใช่ดูมีความสุขมากเลยอ่ะ
บยั้งปากเลยอ่ะเธอ
โอ้ ถือว่า mission แรกของเรานี่ก็ถือว่าสำเร็จนะ
ใช่
ฉันว่านะ แค่ขนมเนี่ยคงไม่พอหรอกเราอะต้องทำกับข้าวให้ท่านหรือเปล่าท่านหิวท่านจะพิโรธนะ
ใช่เนี่ยถ้านางหิวอ่ะนางต้องแบบกระทืบเท้าแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ อาจจะยันหน้าฉันเขาก่อนก็ได้ไป
โอเค
งั้นน่ะเดี๋ยวไปทำอาหารมาให้นะคะนายท่าน
โอเคค่ะ คารวะ งั้นอ่ะเดี๋ยวฉันป้อนลูกนะอุ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ลูกฉันเป็น
อ่ะเธอจัดการเลย
Boss ฉันโอเค อุ้ยนายดันดูสิ
โอ้ย
ว้าว Boss จะชอบหรือเปล่าอ่ะอ่ะ
น่าจะชอบแหละ กินสิคะ
เธอเหมือนเขาไม่กินอ่ะ หรือว่ามันไม่อร่อย
อร่อยนะฉันว่าฉันทำอร่อยนะ
อร่อยมาก โอ้ยเฮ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 ้ยดูสิคะ โอ้เธอหรือว่ามันไม่อร่อย
อร่อยบริการไม่ประทับใจเหรอ
เธองั้นลองน้ำสิ
น้ำนะจ๊ะ จากสวีเดนเลยนะคะ
อุ้ยแก้วสวยมากอ่ะ เธออันนี้ Boss ชอบอร่อยไหม เธอฉันว่า Boss อะไม่อยาก
อะไรคะ
Boss อยากไปอะอยากจะออกจากโต๊ะ
อยากออกไปที่นี่
โอเคค่ะเชิญค่ะ โอ้ยังกินไม่เสร็จเลยงั้น Boss คะงั้นเราไปดีกว่าค่ะทำไม Boss ฉันอะไม่อยู่กับที่อะโอเคหนึ่งที่สามอ้าว เธอ แต่ว่า
หรือว่าอันเนี้ยบริการไม่ระดับประทับใจเหรอ
ใช่
โอ๊ย
ฉันว่านะ
ฉันทำอะไรผิดพลาด
เราอะจะต้องไปเรียนมารยาทไทยก่อนไหมอะอุ้ยไม่ใช่
นั่นน่ะสิงั้นอะ
วิวิธีบริการ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปเธอไปตามไปดู Boss สิ
เร็วเร็วเร็ว โอ้ย อะ
เออ
Boss คะ
นายท่านคะ
นายท่านคะ
เมื่อกี้
เออ
เราอะบริการไม่ประทับใจเราก็เลย
ซื้อของขวัญมาให้นายท่านค่ะ
ซื้อของขวัญมาให้ Boss อะค่ะ
นายท่านชอบไหมคะอ้าว
เหมือนจะจะชอบนะ
งั้นนายท่านอยู่ตรงนี้นะคะนายท่านคะดิฉันขออุ้มนายท่านลงนะคะแล้วก็ยืนนะคะโอเคค่ะโอแกะเลย
อุ้ยเธอ
เธอสงสัยนายท่านอาจจะชอบอ่ะเธอ ดึงเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ย ดีมากเลยค่ะ Boss นั่นก็คือ
Boss คะดีใจหน่อยสิคะลุ้นหน่อยทำหน้าลุ้นอ่ะแบบอ้าอย่างเงี้ยอ้า อุ้ย
ถูกใคร ค่ะบอส
อู้ อ้าย
Boss ชอบ Boss ชอบต่อไปเลยค่ะ
อ้าวอุ้ย Boss เก่งจังเลยอะมันคืออะไรเอ่ยลูก อ้าว อุ้ยเธอทำไมมันของ Boss มีแต่รถอะ
เธอมันยังไม่หมดเลยนะ
ดูดิ
ก็ Boss อ่ะเขาอ่ะชอบรถมากๆเลยนะ
ใช่
เนี่ยเธอเป็นของ
อุ้ย เอา Boss ใส่สิคะเนี่ย Boss ต้องใส่สามเหลี่ยมใส่ตรงนี้แล้วก็หนึ่งเหลี่ยมใส่ตรงนี้ค่ะ
ให้ Boss Boss ให้ Boss ใส่ Boss จะเอาออกหมดเลยค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะ อ่ะ
เจ๊
มาก
โอ้แจ็คกี้โอ้แจ็คกี้
โอ้ยน้ำหน้า Boss สั่นดึง
เย้
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยแสดงว่าอันนี้ผ่านใช่ไหมแจ็คกี้
ใช่
โอ้ อืม อืม
เฮ้ยอะไรคะ
โอ้ อะไรคะ
เฮ้ยอะไรคะแมวเฮ้ยแมว
เออ Boss อยากได้แมวอ่ะ
ฉันว่า
ไปซื้อให้มันดิ
ฉันไปซื้อเหรอ
แล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ต้องหาให้อะสิโอ้
โอ้แกะเล
อ่ะแกะเลยค่ะแกะก่อนเดี๋ยวไปหาแมวนะคะ
ย แกะเลยแกะเลยเดี๋ยวหาแมวให้
Boss
Boss คะ
นี่มัน
อ้าวโอ้โดนใส่ปากฉันด้วย
อ่ะ
Boss คะสนใจฉันหน่อย
เมื่อกี้โดนตาฉัน
Boss ทำฉันเจ็บนะ
ค่ะ
เฮ้ย ว้า
อ้าย
ว
หมากรุก
แล้ว Boss จะเล่นได้เหรอเธอ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่หรือเปล่าคะ
โอ้ย ใช่แล้วเธอ
หรอ โอเค
โอเค
โอ้ย
งั้นอะ
ฉันผ่านหน่อยใช่ไหมคะ
โอ้เราเมียได้กี่ดาวอะมาลุ้นกันสิ
ห้าไหมห้าไหมห้าไหม
กี่ดาวคะ
No.
อุ๊ย Boss ไม่ยอมให้
ได้กี่ดาวคะ
No.
ห้าห้าได้ ห้าได้ ห้า เออ Boss คะโทรศัพท์มาค่ะ เออ ฮัลโหลสวัสดีค่ะค่ะขอสาย Boss ใช่ไหมคะอ๋อ Boss คะนี่ค่ะโทรศัพท์ค่ะโหลโหลค่ะ เออ อ๋อใช่เลขศูนย์ค่ะโอ้ใช่ค่ะเออ Boss จะต่อสายโอเปอเรเตอร์เหรอคะเออฮัลโหลสวัสดีค่ะโอ๊ย Boss คะเขาวางสายไปแล้วค่ะ
D E
โอเคค่ะโอเคค่ะเออแต่ Boss คะ
E
ฮัลโหล daddy เออ daddy โทรมาค่ะ
D น้ำมาเป็นแมว
อ๋อ Boss คะเออเมื่อกี้ Boss บอกว่าอยากได้แมวเหรอคะแต่พวกฉันน่ะขนหน้าแข้งร่วงแล้วนะคะ Boss คะ อ้าวฮัลโหลค่ะงานอ๋อ Boss สั่งเขาเข้ามาเลยค่ะให้แจ็คกี้เอามาเลยค่ะ
ดาดา
อ๋ออยากได้อ๋อเหรอค่ะตัวละ สี่หมื่นใช่ไหมคะได้ค่ะโอเคไหม
Da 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 da
โอเคโอ้ยแจ็คกี้
da
ไปแน่เลยอะแจ็คกี้จะได้แมวหรือเปล่าอะแมวให้มันเหมือนสิงโตแมวที่ไหนจะเหมือนสิงโตคะ
da.
Boss
โอ๊ยมาแล้วค่ะ Boss
แมวสิงโตค่ะแมวที่ Boss สั่งค่ะเหมือนสิงโตไหมคะ
อุ้ย
โธ่แมวอะไรอะเหมือนสิงโตโธ่เราไปคืนได้ไหมอะรูดบาทฉันแล้วไปคืนได้ไหมอะ
ไม่ได้
ตั้งสี่หมื่นเธอซื้อมาทำไม แล้วบาทฉันอะเธอใช้ของฉันทำไมล่ะไม่ช่วยฉันบาทเธอล่ะ
ลูกเธอไงไม่ใช่ลูกฉันไง
Boss Boss เออขอโทษนะคะ Boss แจ็คกี้นั่นแหละปากเยอะปากหนัก
โอ้ยชี้ผ่านได้เลยค่ะ Boss คะแมวค่ะได้แล้วค่ะแมว Boss ไม่เล่นแมวเหรอคะ
Boss เออ Boss สั่งมาแล้วก็นี่อย่าทำเป็นใจสั่งมาสิฉันอะขนหน้าแข้งร่วงแล้วนะคะอ้าว Boss สนใจเราหน่อยสิคะ
Boss คะ Boss Boss ไม่สนใจแมวที่สั่งเลยเหรอ คะ
Oh my god ให้เราซื้อแบบ
เธอเสียเงินไปเลยสี่หมื่น
เธอนั่นแหละ
ฉันได้ไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเออ Boss ว่าไงเดี๋ยวนะคะฮัลโหลเออสวัสดีค่ะฮัลโหล เออ อ้าแจ็คกี้ ไปเอาแมวอ่ะมันไม่ใช่ร้านที่ Boss เขาสั่งนะ
หรอฉันก็มันเหมือนสิงโตอ่ะฉันก็เลยเอามา
Boss เขาอะไม่ได้เอาแมวเขาบอกว่าไม่เอาแมวเขาจะเอาสิงโตแล้วเนี่ยเราเอาแมวมา Boss ก็เลยไม่สนใจไง Boss อะทำไมไม่เอารถยนต์อะแล้วเนี่ยฉันร้อนมากเลยอะ
Boss บอกว่าอยากกินลมชมวิวอ่ะ
โอเคงั้น Boss ไปค่ะโอเคไป Boss อะร้อนใช่ไหมคะงั้นแจ็ค่กี้ฉันว่านะถอดเสื้อแจ็คเก็ต
ใช
เสื้อสูทของ Boss ออกเลยก็ได้ Boss คะ
Boss คะ
โอเคดีขึ้นใช่ไหมคะเอออ๋อ Boss จะเอาออกหมดเลยโอ้โหยใช่ค่ะ Boss ดิฉันอะบอก Boss แล้วนะคะว่าให้ขี่รถยนต์ไม่ต้องมองแต่ซ้ายโขมองแต่ซ้ายโข
จะใส่โคคันเก่า
เอา ขี่มอเตอร์ไซค์ งั้น อ่ะ อ๋อ Boss จะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอคะโอเคได้ค่ะโอเคค่ะโอโอเคอ่ะ โอเคค่ะอุ้ยเป็นไงคะ Boss คะมันจะมันจะ
แม่ แม่
ก็
มา
อุ้ยแม่ขึ้นไม่ได้นะคะเออเออ Boss คะอุ้ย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 
โอ้ย โอ้ Boss มีความสุขมากเลย
แต่ Boss คะมันไม่ได้อ่ะ Boss คะไม่ได้นะคะ โอ้ย Boss อะ ชอบทำอะไรที่แบบทำให้ใจฉันอะวิวหวาววาบวาวอุ้ย
ใช่ ไอ้ยบอส บอสมีความสุขมากเลย
เย้
เธอ
โอเค
ให้ฉันเหรอ
ไปเถอะค่ะทำไปเถอะนะเธอ
เธอต้องทำจริงๆเหรอ เธอ
โอเคค่ะ
เหมือน Boss จะชอบนะ
อุ้ย Boss จะชอบใช่ไหม Boss Boss อะชอบให้นวดเท้าใช่ไหมคะโอเคค่ะงั้นดิฉันก็จะนวดเอ้า อะไรอะ
อะไรคะ Boss
คือ Boss นี่แบบหลายอย่างมากเลยอะ
ฉันงงมากเลยนะตอนนี้ตามใจไม่ไหวแล้วนะ
เออ ใช่ ร้อนก็ร้อนอะเอ้ย
เฮ้ย
เอ้าคนแขน stand up
อ่ะเฮ้คนแค่
แสดงว่า Boss อะชอบแบบนี้ใช่ไหม Boss เราอะเล่นซ่อนแอบกันไหม ฮะ
Ba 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 ba.
เฮ้ย Boss ไปซ่อนแล้ว
เอ้าใครเป็นอ่ะ
เอ้าแล้วใครเป็นอะฉันก็ได้
ฉันไปซ่อนละ
หนึ่งสองสาม เก้าสิบ ฉันจะไปหา ลูกฉันก่อนเบบี้บอส เบบี้บอส เบบี้บอส ห้องทำงานเบบี้บอสแน่ๆเลย Boss คะ Boss อยู่ในกล่องนี้หรือเปล่า เบบี้บอสเฮ้ย เสียง Boss Boss เอ้า Boss อยู่ไหนอะหรือว่าห้องรับแขก Boss แน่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  Boss ต้องอยู่ เอ้า Boss ตัวใหญ่ขนาดนี้หายไปไหนอะ บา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  Boss Boss เอ้า นั่นนั่นนั่นมันเหลืองเหลืองนี่ มันเหมือนแจ็คกี้นี่นะแต่
Chickypie หาเราไม่เจอแน่นอนเลยอะ
หาไม่เจอหรอก เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ้าวเจอแล้วเหรอโอ้
หาเบบี้บอสไม่เจออะเด้อ
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะฉันผมเอง
ไม่ได้โอเคงั้นเข้ามา อ้าวนี่แจ็คกี้
โอ้ยเหรอแล้วหายไปไหนเนี่ย
ฉันน่ะ นั่นแต่มันอยู่ในห้อง Boss ไม่ใช่หรอ
ใช่
แล้ว Boss ล่ะ
ไม่รู้สิ
นั่นน่ะสิฉันหาไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าลูกเธอจะ ลูกเธอจะหายอ่ะ
อะไรอยู่ที่เท้าฉันเนี่ย
อ้าว อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เท้าของ Boss สิ
อืมรสชาติใช่เลยอะ
อร่อยมากเค็มมากเค็มมาก
รสชาติใช่เลย
อ้าวอ้าว อ้าว Boss ชี้ไปจับมาเลย อ้าวโหยอยู่นี่นี่เองฉันนึกว่า
โอ้ย ตกใจหมดเลยอะ
Boss จะหายไปอีกเย้ โอ้ my god ทุกคนว่าภารกิจเนี้ยสำเร็จหรือเปล่าวะตามใจเบบี้ Boss เนี่ย
เราต้องมาถาม Boss แล้วล่ะว่าให้กี่ดาวอะ
โอเคงั้นเอา Boss อะไปห้องทำงานดีกว่าจะได้เย็นๆไป Boss คะ เออแจ็คกี้เข้ามาเลยนี่เดี๋ยวเราอะจะได้ถาม Boss อ๋อ Boss จะเอาอันนี้ใช่ไหมโอเคค่ะนี่ค่ะ Boss แต่ว่า อ๋อเดี๋ยวแกะให้นะคะ เธอ Boss ให้เธอนวดหัวให้เขาอะนวดสิคะ โอ้ เอา Boss จะขึ้นบนนี้เหรอคะ อ๋อดอโอเคค่ะ โอเคเธอนวดหัวให้ Boss เลยโอเคงั้นอะ Boss โอเค เด้ อ๋อโอเคค่ะ Boss โอ้ยเธอ Boss โอ้
Boss คะ
Boss เราอะได้คะแนนกี่ดาวคะ
ถ้าจากเต็มห้าดาวเนี่ย Boss ให้พวกเรากี่ดาวคะ Boss ให้เท่าไหร่คะ
โอ้ โอ้
โอ้
Boss ให้เท่าไหร่นะ Boss ให้กี่คะแนนนะ
เท่าไหร่นะ ศู
ศู
นย์
นย์ โอ้ my god
ฉันเหนื่อยฟรีอีกแล้วเนี่ย
เธอไม่ขึ้นแมวเมื่อกี้เลยนะ โอเคค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์คะ ส่งสี่หมื่นกลับขึ้นมาให้ดิฉันหน่อยนะคะเฮ้ยแจ็คกี้ฉันไม่สนใจแล้วอะอ่ะ Boss อยากจะทิ้งโทรศัพท์นี่ก็ทิ้งเลยอ่ะ
Boss ให้ศูนย์คะแนนแบบนี้อยู่คนเดียวไปเลยนะคะแจ็คกี้อะไปแล้ว
ใช่ Boss อะอยู่กับหมา ตุ๊กตาของ Boss ไปเลยนะเฮ้ย แต่ก็น่ารักอะขอจุ๊บทีนึง